สวัสดีค่ะ ลูกพระธรรมซิลิคอนวัลเลย์ทุกท่านค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกข่าวเล่าบุญนะคะ วันนี้ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องอนุโมทนาบุญภัตตาหารแสนอร่อยจากหลายๆท่านเลยนะคะ ก็อนุโมทนาบุญนะคะจากพี่แอนนะคะ ร้านสยามไทยคูซีนค่ะ แล้วก็พี่หมึกนะคะเฮดคือพี่หมึกนะคะ แต่ก็อนุโมทนาบุญทั้งทีมเลยนะคะ ทีมภัตตาหารวันอังคารค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนู บะหมี่หมูแดงแสนอร่อยค่ะโหหมูแดงนุ่มมากนะคะ อร่อยสุดๆนะคะ ก็แล้วก็อนุโมทนาบุญกับนานาถอาเสพี่จุนะคะ ที่ได้ร่วมบุญเข้ามาด้วย แล้วก็วันนี้พี่จีน่านะคะ ก็มีเค้กกล้วยหอมนะคะ แสนอร่อยจากอาม่าเข้ามาร่วมถวายด้วยนะคะ ก็อนุโมทนาบุญภัตตาหารวันศุกร์นี้กับทุกท่านเลยนะคะ สาธุค่ะ ก็ ลำดับถัดมานะคะ น้องออฟอยากจะขออนุโมทนาบุญนะคะ อนุโมทนาบุญกับ นะคะ พี่ๆที่ได้ร่วมกองบุญเข้ามานะคะ ของงานบูชาข้าวพระนะคะ ก็เดี๋ยวขอทบทวนกำหนดการที่ใกล้ๆจะถึงนี้จะมีงานบุญใหญ่สองจะมีงานบุญสองวันนะคะ ก็คืองานบุญวันอาทิตย์นะคะ งานบุญวันอาทิตย์ก็เริ่มตั้งแต่เก้าโมงครึ่งก็จะมาปฏิบัติธรรมร่วมกัน เดี๋ยวน้องจะแชร์ลิงก์นะคะ ให้พี่ๆล่วงหน้าสัก สิบห้าหรือสิบนาทีค่ะ แล้วเราก็มาร่วมปฏิบัติธรรมร่วมกันตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ จะมีพิธีถวายกองทุนหนังสือค่ะ ถวายภัตตาหารค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการฟังธรรมจากหลวงพี่รูปใหม่นะคะ หลวงพี่พระชวนัทนะคะ อุปสโมนะคะ ก็เป็นหัวข้อมงคลชีวิตข้อที่ ยี่สิบเก้า เห็นสมณะนะคะ ก็ท่านก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะได้เทศให้พี่ๆลูกประธรรมซิลิคอนวัลเลย์ฟังนะคะ ก็นะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาตั้งใจฟังธรรมเทศนาดีๆจากหลวงพี่เชานะคะ หลวงพี่ชวนัทวันอาทิตย์นี้กันค่ะ แล้วเราเบรกหนึ่งวันนะคะ แล้วเรามาเจอกันอีกทีงานบุญวันคุ้มครองโลกค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เริ่มตั้งแต่ หกโมงเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีการสวดธรรมจักรและรัตนสูตรร่วมกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นตั้งแต่ หกโมงยี่สิบ ไปก็จะเป็นพิธี พิธีมุทิตาสักการะนะคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบหก ปีค่ะ แล้วก็มีพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะคะ กองทุนเภสัชทิพย์นะคะ กองทุนบำรุงวัดช่วงโควิดนะคะ ซึ่งจะส่งไปที่ประเทศไทยนะคะ วัดพระธรรมกายประเทศไทยค่ะ หลังจากนั้นประธานสงฆ์ให้โอวาทนะคะ แล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกันนะคะ ตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะคะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปจนไปจบพิธีนะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือ สามทุ่มนะคะ เราจะปฏิบัติธรรมร่วมกันในลิงก์ลิงก์เดียวนะคะ เป็นลิงก์เดียวที่แชร์ตั้งแต่ หกโมงเลยนะคะ ก็ขอให้อยู่ด้วยกันตั้งแต่ หกโมงจนถึง สามทุ่มเนาะ แล้วก็เอาบุญใหญ่ทุกๆบุญร่วมกันในวันอังคารที่จะถึงนี้ค่ะ อยากจะขออนุโมทนาบุญเพิ่มเติมนะคะ กับหลายๆกองบุญนะคะที่ที่ที่นอกเหนือจากที่เคยอนุโมทนาบุญในเทปก่อนๆไปแล้วนะคะ ก็อนุโมทนาบุญเพิ่มเติมนะคะ กับประธานกองบุญเภสัชทิพย์เนาะนะคะ ประธานกิตติมศักดิ์ครอบครัวพุทธาพิทักษ์กุลนะคะ ทีมนะคะ ป้าแมวนะคะแล้วก็เจ๊เกียงนะคะจากที่เรดดิ้งนะคะอนุโมทนาบุญค่ะสาธุเนาะแล้วก็ประธานกิติมาสัยนะคะเข้ามาถึงสี่กองบุญแล้วนะคะก็ เป็นครอบครัวจารุเสนสองกองนะคะ อนุโมทนาบุญกับพี่เอื้องจารุเสนพี่แอนจารุเสนค่ะแล้วก็กองที่สามนะคะพี่บุตรสุวิชยายอดยิ่งและ กองที่สี่นะคะพี่หน่อยณัฐการบุญญาการค่ะสาธุนะคะแล้วก็ร่วมบุญเต็มกำลังศรัทธาก็ครอบครัวพี่เอื้องนะคะก็คือคุณป้าชุลีนะคะแล้วก็พี่เก่งด้วยนะคะโมทนาค่ะสาธุก็กองบุญเภสัชทิพย์นะคะก็ทำให้ทุกท่านนะคะแข็งแรงอายุขัยยืนยาวเนาะนะคะก็มาเอาบุญใหญ่นี้เพื่อเป็นการบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะเนื่องในโอกาสครบรอบนะคะวันคล้ายวันเกิดเจ็ดสิบหกปีร่วมกันค่ะ ท้ายที่สุดน้องอ๊อฟก็อยากจะ ฝากธรรมะดีๆนะคะแล้วก็เชิญชวนนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะมาร่วมสวดมนต์ธรรมจักรกันนะคะเพราะว่าถึงวันใกล้วันคุ้มครองโลกแล้วนะคะก็ทุกตีห้าครึ่งนะคะหรือทุ่มครึ่งที่ไทยนะคะตีห้าครึ่งของเรานะคะเวลาแคลิฟอร์เนียเนาะก็มาปฏิบัติธรรมกันใจใสๆนะคะเพื่อที่จะประมวลบุญละเอียดนะคะก็เอาบุญให้โลกเราให้หมู่คณะแล้วก็ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะก็เจอกันทุกตีห้าครึ่งนะคะน้องจะแชร์ไว้ในลิงก์ที่ ดี เอ็ม ซี เอส วี Family ค่ะ ก็ธรรมะที่อยากจะแชร์นะคะก็จากดาวส่งสารนะคะประจำวันที่สิบเจ็ดเมษายนค่ะ ให้ทุกคนนึกถึงแต่บุญอย่างเดียวทำใจใสๆให้นึกถึงแต่ความสุขอย่างเดียวแล้วจะสุขสมหวังแต่ถ้าหากนึกถึงความทุกข์เราก็จะทุกข์สมหวัง ซึ่งเราก็ต้องเลือกเอาว่าจะเอาสุขสมหวังหรือทุกข์สมหวังก็แล้วแต่เราจะเลือกนะคะซึ่งเราก็ไม่ควรจะสูญเสียเวลาของชีวิตกับความทุกข์เลยเราต้องมีแต่ความสุขสมหวังอย่างเดียวทบทวนโอวาทในอดีตนะคะแล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ สวดธรรมจักรนะคะร่วมกันนะคะ ให้ถึงเป้าหมายนะคะชีตังเมนะคะในวันคุ้มครองโลกยี่สิบสองเมษายนที่จะถึงนี้โดยเป้าของเราก็คือ สองพันสามร้อยยี่สิบ สองละ สองพัน ล้านนะคะ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ล้าน สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง จบนะคะ สอง สาม สอง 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 จบนะคะ ยาวมากเลยนะคะ ย่อธรรมจักรนะคะก็ไปถึง สองพัน กว่าล้านแล้วนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะก็สองบุญใหญ่นะคะก็คือ เขาบอกว่าสวดมนต์เป็นยาทาภาวนาเป็นยายา ใช่ไหมสวดมนต์เป็นยาทาใช่สวดมนต์เป็นยาทาภาวนาเป็นยากินนะคะก็คือ เราก็ต้องเอาบุญทั้งละเอียดนะคะคือนั่งสมาธินะคะช่วงเช้าร่วมกันนะคะในโครงการหยุดใจชนะภัยโควิดนะคะแล้วก็มาสวดมนต์ธรรมจักรนะคะให้เข้าเป้านะคะชีตังเมตามที่ นะคะส่วนกลางได้ตั้งเป้าไว้ในวันคุ้มครองโลกนะคะก็ อยากให้ทุกท่านนะคะเนสวัสดีพี่จุค่ะ <laughs> พี่จุเข้ามาดูด้วยน่ารักมากๆเลยนะคะโมทนากับพี่จุนะคะก็ส่งปัจจัยมาเอาบุญกับวัดต่อเนื่องตลอดเลยเนาะค่ะ ก็อยากจะอยากจะให้ทุกท่านมีแอปธรรมจักรนี้นะคะแล้วก็เข้าไปสวดแล้วก็ส่งยอดไปที่ส่วนกลางนะคะนี่เนาะนี่นะคะแอปธรรมจักร เห็นไหม ในจอก็จะเห็นอยู่นะคะ แอบนี่นะคะแอปธรรมจักรนะคะเราก็สามารถสวด แอนะคะแล้วก็กดเวลาเราจะกดส่งยอดแล้วก็สมมุติอันนี้น้องออฟสวดได้ยี่สิบแปดจบนะคะจะกดส่งยอดก็อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็กดส่งยอดที่ตัวแดงฟึบ ก็จะส่งส่งไปที่ส่วนกลางได้เลยอย่างนี้นะคะบันทึกแล้วเรียบร้อยนะคะยอดสะสมน้องออฟก็ สามพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จบนะคะนี้เป็นต้นนะคะก็ แอปก็หน้าตานี่เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะให้ทีมงานนะคะขึ้นรูปแอปธรรมจักรไว้นะคะก็สามารถโหลดได้ที่ App Store นะคะแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์นะคะแล้วก็ส่งส่วนกลางไปพร้อมๆกันนะคะให้ได้เยอะๆเลยนะคะแล้วก็นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมร่วมกันรวมถึงปฏิบัติธรรมฟังธรรมดีๆกับหลวงพี่ปิยะในทุกๆวันตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะก็นะคะช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะยังคงรักษาใจให้ใสนะคะทำตามหลักวิชานะคะแล้วก็ช่วงก่อนเจ็ดวันงานบุญใหญ่วันคุ้มครองโลกนะคะสายบุญก็หลั่งไหลต่อเนื่องแล้วนะคะก็ทำใจใสๆค่ะให้ตัวเราเองนั้นเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะมาถึงนะคะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะผ่านพ้นช่วงนี้ไปด้วยสุขภาพที่แข็งแรงบุญรักษาหลวงปู่คุ้มครองทุกท่านค่ะอนุโมทนาบุญทุกท่านค่ะสาธุ